เรื่องของการเข้าวัดทำบุญก็เป็นสิ่งที่หลายคนน่ะตั้งหน้าตั้งตาจะทำนะ
และต้องตั้งหน้าตั้งตาดูด้วยเพราะว่าช่วงพิกัดเฮงวันนี้หมอไก่จะพาไปมูไปเฮงไปขอโชคกับหลวงพ่อเสาห้าที่ชาวบ้านเนี่ยเขาพากันขอโชคขอลาภเขาบอกว่าปังมากว่าแต่ว่าจะปังจะเด็ดขนาดไหนตามหมอไก่ไปเลยกับช่วงพิกัดเฮง
พิกัดเฮง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่อยู่ที่วัดธรรมปัญญาจังหวัดนครนายกค่ะ แต่พอพูดถึงชื่อวัดนี้นะคะ หลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดว่าหมอไก่พาทุกท่านนะคะ มาไหว้หลวงพ่อเสาห้านี่หลายคนน่าจะถึงบางอ้อเลยนะคะ เพราะว่าที่วัดนี้นะคะเขาขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระประธานค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่วัดนี้ยังมีไฮไลท์เด็ดขาดก็คือในเรื่องของการลอดใต้โบสถ์นะคะ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลด้วยค่ะ สามารถเดินลอดใต้โบสถ์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะคุณผู้ชม ตามหมอไก่มาเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คือพิกัดเฮงแรกของวัดธรรมปัญญานะคะ นั่นก็คือการเดินลอดโบสถ์ค่ะ แต่ในเรื่องของเคล็ดลับการลอดโบสถ์นะคะ จะต้องทำยังไงนะคะ ต้องถามจากผู้รู้ค่ะ พี่พรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะในเรื่องของการเดินลอดโบสถ์เอ๊ะเราต้องทำยังไงคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูด้านใน เชิญค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ มาถึงใต้โบสถ์นะคะ แล้วก็เราจะมารับคู่มือในการลอดโบสถ์ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปอธิษฐานด้านหน้าองค์พระประธานก็คือองค์หลวงพ่อเสาห้าจำลอง
ค่ะ อ่าค่ะ อืม
นี่คือบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นบ่อน้ำมนต์ใต้พระอุโบสถประจำวัดธรรมปัญญาค่ะ
ค่ะ
ด้านล่างนะคะ เป็นบ่อน้ำเป็นตาน้ำธรรมชาติ
อ๋อ
ส่วนใหญ่คนที่มาลอดพระอุโบสถ หลังจากลอดพระอุโบสถเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาขอพรกับองค์พญานาคตรงเนี้ยประพรมนะคะ
โอ้นี่สามารถปะพรมได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ปะได้เลยค่ะ ประพรมตามศีรษะตามร่างกายเพื่อเกิดความสิริมงคล
โอ้ อาค่ะ
ค่ะ และนี่หมอไก่คะนี่คือหลวงพ่อเสาห้านะคะเป็นพระรุ่นแรกนะคะ
อาค่ะ
ที่ด้านหลังเป็นธรรมจักรนะคะ แล้วก็อันนี้คือลูกนิมิตนะคะใต้พระอุโบสถนะคะ
ค่ะ อืม
ก่อนที่เราจะยกโบสถ์ขึ้นอ่าซึ่งตรงกับพระประธานด้านบน
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะอธิษฐานต่อหน้าองค์หลวงพ่อเสาห้าก่อนที่เราจะลอดโบสถ์
สำหรับเรื่องของการเดินลอดโบสถ์นะคะ เป็นคติความเชื่อของคนไทยโบราณค่ะเขามีความเชื่อกันค่ะว่าโบสถ์เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ หากเราได้มีโอกาสได้มาเดินลอดโบสถ์เนี่ยก็จะเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะ แล้วก็เป็นการเสริมดวงชะตาไปด้วยในตัวเลยค่ะ แต่ในเรื่องของเคล็ดลับในการลอดโบสถ์นั้นนะคะ ต้องถามพี่พรเพิ่มเติมค่ะ
ก็เคล็ดลับในการลอดโบสถ์นะคะ เราก็จะเริ่มจากด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ เราจะเดินเข้ามาทางซ้ายมือนะคะ โดยเวียนเสมานะคะ ไปทางด้านขวานะคะ เวียนขวาสักสามรอบ ห้ารอบ เจ็ดรอบ หรือเก้ารอบก็ได้ค่ะ
และนี่ก็คือการเวียนใต้โบสถ์รอบแรกนะคะ เวลาที่เราเวียนค่ะ เราต้องเวียนนะคะ ไปทางด้านขวาค่ะ ลอดไปทางเสมาแบบนี้นะคะ มาเลยค่ะ
หลังจากที่เราลอดพระอุโบสถครบสามรอบแล้วนะคะเราจะพาหมอไก่ขึ้นไปกราบพระประธานนะคะชื่อหลวงพ่อเสาห้าซึ่งไฮไลท์ของพระอุโบสถเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเชิญหมอไก่ไปกราบนมัสการหลวงพ่อเสาห้ากันเลยค่ะ
และนี่ก็คือองค์หลวงพ่อเสาห้านะคะเวลาที่ไหว้องค์หลวงพ่อเสาห้าเนี่ยมีเคล็ดลับไหมคะว่าเราจะต้องเอาอะไรมาถวายหรือเปล่าคะ
ถวายเนี่ยขึ้นอยู่ที่ว่าเราอยากจะถวายอะไรส่วนใหญ่ก็จะมีหนึ่งใบสีสองเป็นผลไม้สามเป็นไข่
เดี๋ยวเราเนี่ยมาทำการขอพรกับองค์หลวงพ่อเสาห้ากันเลยดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือตะขอเกี่ยวเงินค่ะถ้าทำแบบนี้รับรองว่ารวยปังแน่นอน
พระหลวงพ่อเสาห้านั้นเททองหล่อวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้าวันเสาร์ปีมะโรงถ้าเรานับปีก็ชวดฉลูขานเถาะมะโรงเลขห้าแล้วหน้าตักพระอุโบสถพระประธานในอุโบสถนั้นมีหน้าตักห้าสิบห้านิ้วเป็นที่มาของเลขห้าขึ้นห้าค่ำเดือนห้าวันเสาร์ห้าการที่มีครุฑมีพญานาคมียักษ์ซึ่งเป็นสามสิ่งนี้ส่วนมากตามโบราณเขาก็ถือว่าคติไม่ถูกกันแต่วัดนี้ทำให้อยู่กันเพื่อความสมัครสมานสามัคคีช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันแล้วที่สิ่งนั้นเราจะมีแต่ความเจริญและประสบความสำเร็จทุกอย่างเจริญพร
แนวคิดอะค่ะในเรื่องของการเปิดโบสถ์แล้วก็เปิดให้ลอดโบสถ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เช้าโยมก็ไม่ว่างแต่กลางคืนว่างกลางวันก็ร้อนกลางคืนก็เย็นจะได้มามามาไหว้พระกลางคืนรับรองว่ามาไหว้พระที่นี่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่โยมคิดอธิษฐานจะได้สำเร็จ
ค่ะสาธุค่ะหลวงพ่อ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือพิกัดเฮงล่าสุดของวัดหลวงพ่อเสาห้าค่ะนี่ก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมที่เขาศรัทธาในองค์หลวงพ่อเสาห้าขอพรจากหลวงพ่อเสาห้าสำเร็จจึงบังเกิดอยากให้มีท้าวเวสสุวรรณขึ้นแล้วก็หลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยท่านนิมิตเห็นบางสิ่งบางอย่างท่านก็เลยจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณขึ้นซึ่งท่านหาเจ้าภาพแล้วก็รวบรวมปัจจัยในการสร้างเนี่ยเพียงห้าวันเท่านั้น ค่ะหมอไก่คะและนี่คือองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ประธานองค์ทองเหลืองที่เราทำการหล่อวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้าองค์นี้จะบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากเดี๋ยวเชิญหมอไก่นะคะผูกผ้าแดงและอธิษฐาน สาธุ
อ่าเฮงเฮงปังปังกันนะคะคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับพิกัดเฮงในวันนี้ค่ะบอกได้เลยนะคะว่านี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มค่ะเพราะว่าที่วัดนี้ค่ะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายรอให้คุณผู้ชมมาสักการะบูชานะคะส่วนสัปดาห์หน้าค่ะหมอไก่จะพาไปเฮงไปปังต่อที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เย้รู้คำตอบแล้วอย่าลืมนะคะอย่าดูเพลินนะรีบส่งคำตอบมาร่วมสนุกกันเลยจ้า
อ่ะที่วางอยู่นี่คือของรางวัลขออนุญาตโฆษณาก่อนเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
จะได้เชิญชวนให้คุณผู้ชมมาตอบกันนี่ครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากได้นะอย่างที่เห็นนี่เลยนี่คือท้าวเวสสุวรรณเสาห้ารุ่นหนึ่ง
จ้ะ อืม
ของวัดธรรมปัญญาจังหวัดนครนายก
และคำถามที่ถามไปก็คือเปิดโบสถ์ให้กราบไหว้หลวงพ่อเสาห้ากี่ชั่วโมงและคุณชื่นชอบช่วงพิกัดเฮงเพราะอะไรนะคะ
อ่ะน่าจะตอบถูกกันแล้วล่ะถ้าตอบไม่ถูกผมแนะนำอย่างนี้
จ้ะ
ลอกเพื่อนเอา
ไม่ต้องลอกเพราะดิฉันคิดว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอบได้แน่นอนวันนี้นะคะแจกทั้งหมดห้ารางวัลเลยเข้าไปร่วมสนุกกันใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวกันเยอะๆนะจ๊ะ
ครับ